สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราอ่ะเตรียมนมอัดเม็ดอยู่นะคะ นมอัดเม็ดน่ะมีมีอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกินให้ดูค่ะนมอัดเม็ดมันมีประโยชน์มากเลยนะคะ มันมีนมอยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะลองเทแบบนี้ก่อนแล้วมันจะเห็นค่ะ แล้วก็ออกมาเห็น เอาเอา เอา เอาหนึ่งเม็ดเหลือ หลายเลยอะไรด้วยนะคะพูดไม่ค่อยชัดนะคะขอโทษนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินให้ดูนะคะ อร่อยมากเลยกินไม่อยู่เดียวค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยอะค่ะ เพื่อนๆหยิบให้ดูอีกนะคะ
หนึ่งใส่หนึ่งห้า หก
เรากินอยู่นะคะ
แปดเก้าสิบ
อืม
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อืม กินก่อน
สิบห้ายี่
ไม่เหมือนขนมไม่เลยค่ะ
ทีนี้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 
อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นมอัดเม็ดมีประโยชน์ ทำให้มีภูมิต้านทานนะคะ บ๊ายบายค่ะ